กรงฟาราเดย์คือทรงปิดที่กีดขวางสนามไฟฟ้าได้มันถูกสร้างจากตัวนำไฟฟ้าหรือร่างแหหรือเมตรของตัวนำนั้นกรงฟาราเดย์ตั้งชื่อตามไมเคิลฟาราเดย์ผู้คิดค้นในปีค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก กรงฟาราเดย์ทำงานได้เนื่องจากสนามไฟฟ้าภายนอกทำให้ประจุภายในตัวนำไฟฟ้ากระจายไปในลักษณะที่ทำให้สนามไฟฟ้าภายในหักล้างกันเอง ปรากฏการณ์นี้ถูกใช้เพื่อปกป้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อ่อนไหวจากการแทรกสอดของคลื่นวิทยุ อาร์ เอฟ ไอ กรงฟาราเดย์อาจถูกใช้ห่อหุ้มอุปกรณ์ที่สร้าง อาร์ เอฟ ไอ อย่างทรานสมิตเตอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นวิทยุรบกวนอุปกรณ์รอบข้าง กรงยังอาจใช้เพื่อปกป้องคนหรืออุปกรณ์จากกระแสไฟที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอย่าง ฟ้าผ่าหรือการถ่ายเทประจุไฟฟ้าสถิต Electrostatic Discharge เนื่องจากตัวกรงจะนำไฟฟ้าและปกป้องพื้นที่ภายในไว้ได้ กรงฟาราเดย์ไม่สามารถกีดขวางสนามแม่เหล็กสถิตหรือสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนอย่างช้าๆได้ตัวอย่างเช่นสนามแม่เหล็กโลกเข็มทิศจึงยังทำงานได้ในกรง แต่ในกรณีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กอย่างรุนแรง กรงจะสามารถป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ หากวัสดุทำกรงหนาพอและรูภายในเล็กกว่าความยาวคลื่นตกกระทบอย่างมีนัยสำคัญ กรงฟาราเดย์สามารถกีดขวางและลดทอนคลื่นได้บางชนิดเท่านั้น คลื่นจากอุปกรณ์ อาร์ เอฟ ไอ ดี ชนิดความถี่สูงมีความเป็นไปได้ที่จะทะลุผ่านได้ กรงเหล็กแบบตันจะทำหน้าที่กีดขวางสัญญาณได้ดีกว่า